ถอยมาซัดอีกทีดิขาดได้มาขาดไป นั่นแหละ เออมาแล้วดี เออโอเคโอเคเฮ้ยของใครเนี่ยเอาขึ้นก่อนดิ เปิดเบรกไปนิดนึงนะยีบุญนะเปิดเบรกไว้ จะพันอันเนี้ย ใจเย็นใจเย็นเบรกนะอย่าลืมนะเนี่ยอันเนี้ย เอ็นอยู่ไหนเอานู้นเอาขึ้นดิน้องเอาขึ้นก่อนแล้ว
เอาขึ้นเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยไว้งั้นปล่อยไว้งั้นมันพันให้มันพันไปอยู่เฉย
ตัวเล็กยกขึ้นเลย ยกขึ้นยกขึ้น ตัวเล็ก
โอ้จมจม จมจมจม
ตัวเล็ก
ตัวนี้เอ็นเบอร์เลยเอ้ย สลิง สลิงเบลเลอร์
โอเค
ได้ห้าได้ห้าได้ห้า
ตาใหญ่อันนี้
แม่งทะลุล่างนู่นนะแม่งจะเหลือเหี้ยอะไร ย้ำแม่งก็ไปดิรออะไร
อ้าว สงไง
ได้พอได้ปนนะ เข้าเมื่อวานเลยเว้ย
ประมาณกี่กิโลครับเนี่ยเดา
3 โล
3 โล
3 โลผ่านนะตัวนี้
อาจารย์
ได้ยินเสียงรอกไง
เฮ้ยวีดเลยอ่ะ กดเลยเนาะ